สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากคนมักเลขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องเอาแนวทางนะคะ ช่วงบ่ายนี้แนวทางของคนมักเลขตำลาวนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะ
<laughs> เขาดีผมมาเหนื่อยๆผมแล่น
ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
แล่นไล่นก <laughs>
ค่ะ
จ้า
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะแนวทางตำลาวคือเก่าค่ะ
ก็ตำลาวแล้วก็ต่อไทยเลยนะครับเพราะมืออื่นผมจะคงสิบ่ว่างแล้ว
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผมครับสองคลิปเด้อ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าเอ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 าลาวครับผม
เอานี่เอา แมนค่ะ เอาลาวเนาะค่ะเนาะเล่าก่อนนะคะ
อ่าเอาเอาเอาสูตรก็เนาะสูตร
ค่ะ
สูตรที่แล้วก็เข้าอยู่แต่บ่แต่ก็เก่าเอ่อให้หนึ่งหาผมบ่ได้ให้ไปผมก็ให้สี่สิบเจ็ดเลย
ค่ะ
วันนี้สูตรก็คือได้สี่ศูนย์
ค่ะ
สี่หก
ค่ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
ครับผมสี่หางครับ
ค่ะ
อ่าสามตัวก็หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งค่ะ
อ่านี่นี่แหละตัวตัวตัวที่ว่าใกล้เคียงกับที่พาเพิ่นให้ลูกสาวเมื่อเช้านี่เนาะ
ค่ะ
เลขเลขพาเพิ่นให้หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
ค่ะ
ครับผมแล้วก็หกหกสี่สองหรือหกอหย่างเนาะเมื่อกี้ผมบอกแอดไปหึ
ท่านได้บอกค่ะ อันบ่ทันได้บอกกำลังกำลังคุยกันถึงว่าพระเพิ่นขอเบิ่งลายมือลูกสาวน่ะค่ะ
ท่านได้บอกเนาะ อ่าครับเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาเอาสร้างมาสุดกับบ่อยู่ว่าซั่น
ค่ะ
อ่าเพิ่นว่าอ่าเพิ่นก็เลยเอ่อเพิ่นก็เลยบอกเลขไปอยู่พุ่นก็ไปอยู่กรุงเทพพุ่นก็เพิ่นไปวนเวียนตั้งแต่อยู่ศาลพระพรหมแม่เพิ่นนั่นแหละ
โอ
คนต้ลาดก็เห็นคนตลาดก็เลยเห็นเขาก็เลยเอิ้นถามนางหนูได้เลขอะไรเขาบ่ฮู้ว่าเป็นลูกเจ้าของตลาดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ไปก็เพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าศูนย์หกกลับหัวด้วยนะเพิ่นบอกเขาอะนะ
เออ
เออ
ค่ะ
กลับหัวด้วยว่าซั่นถือเต็มตลาดบัดนี้เขานำบัดนี้พวกในตลาดนั้นนำนำจากจากถามว่าเป็นลูกไผลูกไผเขาก็เลยฮู้
ค่ะ ค่ะ
เออเขาเด็กน้อยมาเขาคือเขาเป็นแบบนั้นมันแต่ใดแต่ใดแล้ว
ค่ะ
อ่าเพิ่นก็เรื่องที่เฮาบ่อยากเชื่อเฮาก็ต้องเชื่อผมก็เฮาก็เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปสิเล่าอีหยังดีๆให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเอ่อเลขลาวก็มีซ้ำนี่แหละครับ
แต่แล้วอันของของของพระเขียนให้มีหนึ่งศูนย์สี่กับตัวเดียวติคะหรือว่าอีกอย่างอีกตัวหนึ่งคะ
หก หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่ เอ้าโอ้ยบ่อยู่ เอ่อสิเป็นหกสี่หนึ่งมันซ้ำกันกับสูตรบ่ครับประมาณนี้ล่ะ ถ้าจำบ่ผิดอะเนาะ
หก หกสี่หนึ่งบ่คะ
แม่นครับผม
โอเคค่ะได้ค่ะ
อ่าหกสี่หนึ่งอ่ะบ่บ่บ่สับสนดอกมันเพราะของเลขผมมันก็มีมีอยู่สองหาง
ค่ะ
หกหกสี่หนึ่ง
ค่ะ
เอาเอาเอาเพียงนี้แหละครับเอาซ้ำนี้แหละมันจะหลายสงสารเขาเล่นบ่ถึงว่าหลายเงินแล้ว
ได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอออยากโอ้ยนอนก็บ่หลับเด้เบิ่งให้หวยแอดไปมันผิดเนาะเอาคือว่าบอกให้พอให้มันหมดเป็นหยังก็บอกตำนั้นเพิ่นก็กับผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิเสียเงินนำเด้ล่ะ เอากุศลลูกเอากุศลบอกว่าให้เพิ่นถูกกับหนูก็ บ่ได้เรื่องเอาอิหยังก็คือให้เพิ่นไปมันสิได้หนุนหนูก็บอกให้
ค่ะ
บอกมาโลดกันว่า บอกบอกตรงๆมาโลดไปอยู่ไสก็โทรไลน์มาบอกก็ มื้อแลงก็กลับดอก
ค่ะ
อืม ครับผมเดี๋ยวคลิปสองคุยกันครับ
ได้ค่ะ อันนี้เล่ามีซ้ำนี่เนาะเนาะ
แมนครับผม
ค่ะได้ค่ะ อ่ามีสี่ศูนย์สี่หกหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหกสี่หนึ่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็ผ้าเขียนให้นี่ก็สิเป็น
แล้วก็เลขลูกสาว
แว่นค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
แม่นหนึ่งศูนย์สี่บ่
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
อาชีพว่าหวนเด้อเพราะเพราะมันเมื่อย
เออค่ะค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
วิ่งไล่นกวิ่งไล่นกพิราบ
<laughs> ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัส
ครับผม
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ โชคดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากคนมักเลขค่ะอ่าแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้คนมักเลขเราเด่นอยู่ที่หกกับศูนย์ค่ะ เด่นหกกับศูนย์แนวทางมื้อนี้มีสี่ศูนย์ สี่หก หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หกสี่หนึ่งนะคะ แล้วก็พระเพิ่นเขียนให้หนึ่งศูนย์สี่กับหกสี่หนึ่งนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางตำลาวมื้อนี้นะคะ ของคนมักเลขนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ นะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวจากคนมักเลขค่ะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลอ่าในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก คนมักเลขนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของคนมักเลขพ่อแม่พี่น้องคะโอ้มื้อนี้เสียง อ่าเสียงอิหยังเกาะเสียง แมง ฮ้องหลายเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้มันบ่ได้ฮ้องหลายขนาดนี้นะคะ พี่น้อง เมื่อวานนี้บ่มีเสียงแมงฮ้องเลย อืมเมื่อคืนนี้ฝนก็บ่ตกนะคะ พี่น้องคะตก ตกมื้อช่วงมื้อมื้อเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะเมื่อคืนนี้ก็บ่ตกนั่นล่ะพี่น้องเอาไอ้ของก็สิสังเกตว่ายามกลางเว็นนี่บ้านแอดจะสิมีแมงฮ้องเนาะเมื่อวานนี้บ่มีแมงฮ้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหรือว่าจั่งใด เมื่อวานนี้บ่มีแมงฮ้องดอกเพราะว่าฝนตก ฝนก็ก็กำลังตกนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาพ่อแม่พี่น้องมีอ่าความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจั่งใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากให้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะแอดสิติดตามให้ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สิติดตามให้เนาะพี่น้องมื้อนี้ตำลาวจังไดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป๊ะๆปังๆสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ